ก็จริงๆแล้วเนี่ย คือว่าตอนนี้ผมไม่ไม่ได้ คือแบบว่า อยากจะเข้าไปคุยกับทุกคน นะครับแต่ว่าแอปพลิเคชันโหลดไม่ได้ เราเดินไปข้างในอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ค่อยกล้าอยากเล่นนะครับเพราะว่าเรารู้รู้แล้วนะครับทุกคนแบบว่าเออน่าจะแบบอยากจะ ให้เราตอบอะไรบ้างใช่ไหมครับบางครั้งพี่ก็เลยรู้สึกว่า อาจจะเป็น ฝากลงภาพได้ไหมอะไรครับ แต่ว่าจริงๆอยากจะลงเองมากกว่าเราพูด พิมพ์เองอะไรนะครับแต่ว่าพอแอดมินพิมพ์มันก็ดูไม่ใช่เป็นคนเกาหลีนะครับ แต่ว่า ใช่ไหม ก็จะพยายามที่จะมีใจที่แข็งแรง เลย ใกล้ๆละ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันที่นะครับขอบคุณ The Mall Life Store Bangkapi นะครับ ครับผม รู้สึกอิ่มยังครับ จะมากี่โมงนะครับ ฮะ ตีสี่ โอ้ ได้ครับเราเคยมาเล่น ที่ The Mall Bangkapi นะครับก็คือ เหมือนแบบ ต้นไม้แบบ อันนี้เป็นแบบโมเดิร์นมากเลยขอเบอร์ช่างได้ไหมครับ นี่สวยมากเลย วันนี้ขอบคุณมากนะครับอะไรผิดพลาดผมขอโทษด้วยครับ ครบรอบหกปี ครบรอบหกปีที่เรามา ที่ ตอนแรก ที่ เกือบไปแล้วนะครับ เอาแกะเลย ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสใน นะครับ ถ้ารอบสามไม่มีเอาไอเข้าใจ ขอบคุณมากครับ อ่าโอเคเราว่าเราเหนื่อยกันแล้วเนาะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอครับ
ไม่เหนื่อย
ไอไม่เหนื่อยแต่คือ มันไม่คึกเครงเลยครับเอ้ยคึกคืนเลยครับ
ไม่เหนื่อย
ครับ โอ้ ครับ ถ้าอย่างนั้น ร้องอีกได้ไหม ไม่รู้ครับไม่ได้ซ้อมเพลงตัวเองมาประมาณแบบห้าหกเดือน แล้วก็ผมก็ว่าพี่ที่น่ารักเป็นแบบนี้นะครับผมลืมหมดเลยครับ
ที่แสนดี
ฉันก็คงไม่มีสิทธิ์ No อยากมีเธอเป็นคนสำคัญได้ไหม จะให้เธอเป็น first lady เพราะฉันคนนี้จะตอบสตรีที่เป็นที่หนึ่ง หัวใจ ผู้หญิงที่ก็หัวใจ ที่ฉันไม่เคยให้ใครนอกจากเธอ เธอจะเป็นคนแรกที่คิดถึงต้อง เธอจะเป็น
ที่เป็นเจ้าของ
ฉัน
เธอจะเป็นสิ่งแรกที่ฉันให้ความสำคัญ
และเป็นสิ่งเดียวที่ฉันรักหมดใจ ฉันก็คงไม่มีสิทธิ์ No
เป็นไปได้ไหมถ้าคนอย่างฉันที่จะรักแต่เธอเท่านั้น
มี เธอเป็นคนสำคัญได้ไหม
ของผู้ชายคนนี้
สุภาพสตรี
ที่
ผู้หญิงที่กุมหัวใจตำแหน่งที่ฉันไม่เคยใครนอกจากเธอไปเลย อู้ จะให้โอกาสได้ไหม Please ฉันรักเธอ หมดหัวใจ เธอ
First Lady ของผู้ชายคนนี้สุภาพสตรีที่เป็นที่หนึ่งในหัวใจ ให้เธอเป็น First Lady ผู้หญิงที่กุมหัวใจตำแหน่งที่ฉันไม่เคยให้ใครนอกจากเธอ Please be my first lady.
เธอให้ฉันรักเธอได้ไหม ก็ให้แค่คนธรรมดาอย่างฉันที่ได้รักกับเธอ yeah, yeah. หัวใจตรงนี้เหรอ
ลองแล้วลองแล้ว
โอ้ ไม่ได้ร้องนานเลย ก็ไปถามพี่บาทว่าเฮ้ยเราไม่ร้องเพลงเลยว่าอะไร อ๋อพี่บาทอาจจะเย็นนะ เราเพิ่งร้องไป ก็แปลว่าจิต ยังไม่อยากตอบ จิตยังอยู่ครับ อยู่ป่ะ
เราเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่เพลงแรกเลยไหม
ได้ครับผม
มีคนกลัว
ดีไม่ไม่ ก็อันนี้คือแก้เขิน ไปเลยดีกว่ามีใครอยากจะพูดอะไรไหมครับอย่าเพิ่ง อะไรก็ได้